Time is unforgiving. I know our love will linger on for eternity.
สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งนะคะในกลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะในวิชาคอมพิวเตอร์นะคะประถมศึกษาปีที่1นะคะเห็นไหมคะและแล้วเราก็ได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเราเคยเจอกันหรือยังเคยเจอกันแล้วนะคะตอนวันไหนที่ครูแบงค์ไม่มาสอนนะคะหรือไม่สามารถมาปฏิบัติภารกิจตรงนี้ได้นะคะก็จะเป็นคุณครูนะคะซึ่งมาทำหน้าที่ตรงนี้แทนนะคะจำชื่อคุณครูได้ไหม จำไม่ได้ ชื่ออะไรครับเวฟ ชื่อคุณนกนะคะคุณครูชื่อคุณครูสุนทรีสาธุภาพนะคะหรือคุณครูนกนั่นเองนะคะโอ้ย ช่วงนี้นะคะเมื่อกี้ได้ยินเสียงไอจะเอาไอกันอีกได้ยินเสียงไอนะคะเวลาที่อากาศเรานะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะฉะนั้นนักเรียนเป็นเด็กๆเนี่ยย่อม ทำไมคะภูมิต้านทานเนี่ยน้อยฉะนั้นเวลาที่พักผ่อนเนี่ยก็ควรที่จะห่มผ้าด้วยนะคะไม่เปิดพัดลมที่สองไอกันใหญ่เลยและอีกหนึ่งเมื่อเป็นหวัดปุ๊บ ควรจะมีผ้าเช็ดหน้านะคะเพื่อมาปิดปากเวลาไอนะคะเมื่อกี้เห็นคู่แรก อีกคนไอใส่กันสนุกสนานนะคะไม่เอานะคะเพราะมันจะทำให้ติดเชื้อโรคซึ่งกันและกันได้นะคะเราควรจะมีผ้าปิดปากนะคะหรือไม่ก็เป็นหน้ากากอนามัยนะคะคือป้องกันเชื้อโรคของเราเนี่ยแพร่ไปสู่คนอื่นนะคะแล้วก็ป้องกันให้คนอื่นเนี่ยเพิ่มเชื้อโรคให้กับเราด้วยนะคะมาในเรื่องของเราในวันนี้ดีกว่านะคะวันนี้นะคะจะมาเรียนรู้ในเรื่องของอินเทอร์เน็ต ยังไอไม่เลิกเลยอ่ะอินเทอร์เน็ตคืออะไร เคยเล่นอินเทอร์เน็ตไหม ใครเคยเล่นบ้าง โอ้โห เคยเยอะแยะไปหมดเลยเคยเล่นอะไรคะ เคยเล่นอะไรกันที่ยกมือเนี่ย เอาลงได้แล้วลูกเอาลงเอาลงที่ยกมือกันนี่ยกมือกันทำไม ฮะ คือเคยเล่นอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ เล่นเองเป็นหรอ เป็นจริงอะ ไหนขอหนึ่งคนหนึ่งคน ออกมาหน้าห้องหนึ่งคนแล้ว ใครก็ได้ออกมาหนึ่งคนที่บอกว่าเคยเล่นอินเทอร์เน็ต ออกมาเลยค่ะหนึ่งคน ไม่ออกเคยเล่นนะแต่ไม่ออกออกมาแล้วจะมาไหมลูก มาแล้ว ชื่ออะไรครับ ปกติคุณครูจะสอนอยู่ป .4 ป .5 ป .6 อะลูกเวลาพอเรียกพี่นักเรียนมาเนี่ยก็จะยืนกอดคอได้ พอมาเป็นป .1 ปุ๊บดูตัวเท่านี้ คุณครูก็ไม่ได้ตัวสูงสักเท่าไหร่เนาะครูแบงค์ยังสูงกว่าเยอะเลยนะคะ ก้มลงมาปุ๊บ พี่ช่างกล้องบอกเห็นไหมพี่ช่างกล้องปรับให้แล้ว นิดนึงเอ๊ะจะไปทางไหนกันดีนี่มาทางนี้ นั่งเลยดีกว่า นั่งได้ไหมไปทางไหนดีคะ อ๋อนิดหนึ่งนะคะนี่ อ้าวได้ยัง ชื่ออะไรครับภาสกร ออกมาทำไมครับ
ออกมา
ออกมาทำไมเนี่ยออกมาหน้าห้องทำไม ไม่เห็นหน้าเด็กเลยอะนี่ ออกมาทำไมครับ
ออกมาขอคิดก่อน
อะไรนะ
ไม่รู้
ออกมาทำไม
ออกมาเล่นอินเทอร์เน็ต
ออกมาเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นเป็นด้วยเหรอเล่นไงอะ แล้วหนูใช้อินเทอร์เน็ตเล่นอะไรครับ เล่นอะไรนะ
อะไรนะครับ
อ่านหนังสือในอินเทอร์เน็ตเหรอ ทำอะไรอะ ดีดลูกแก้วแล้วเนี่ยท่านี้มันดีดท่าดีดลูกแก้วแล้วทำอะไรครับ
หาข้อมูล
หาข้อมูลเป็นยังไงล่ะเด็กป.1 หาข้อมูลเกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับหนังสือ
เกี่ยวกับหนังสือโอ้โห จริงอะ จริงอะ จริงนะไม่ได้เล่นเกมเหรอไม่เคยเล่นเกมไหม เคยนะคะอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ได้แล้ว นะคะคือ ภาสกรเขาบอกว่าเขาเคยใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยในเรื่องของการหาข้อมูลโอ้โหเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าเวลาเหลือนะคะคุณครูจะเข้าหน้าของอินเทอร์เน็ตให้นะคะแล้วเดี๋ยวภาสกร ฟังนิดหนึ่งลูกเดี๋ยวภาสกรมาหาข้อมูลให้คุณครูด้วยนะครับ ได้ไหมครับ ได้นะคะอ่ะอินเทอร์เน็ตของเรานะคะไปดูที่สไลด์เลยดีกว่านะคะ เนื้อหาของเราในวันนี้นะคะครูแบงค์ฝากมาแน่น แน่นมาก อินเทอร์เน็ตเนี่ย มาเกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะตั้งแต่เมื่อไหร่มีใครรู้บ้าง ไม่รู้นะคะตอนนั้นหนูยังไม่เกิดเลยลูกคุณครูก็เอ๊ะเกิดยังอ่ะคุณครูก็เกิดแล้วนะ เกิดแล้วคุณครูเกิดแล้วแต่เด็กๆเนี่ยคิดว่าน่าจะยังไม่ได้เกิดนะคะก็แสดงว่าเข้ามานานแล้วนะคะอินเทอร์เน็ตนะคะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ปีพุทธศักราชที่ 2530 นะคะโดยที่เชื่อมต่อกับนิมิคอมพิวเตอร์ของมหาลัยสงขลานครินทร์มหาลัยสงขลานครินทร์อยู่ที่ไหนก็อยู่ที่สงขลานั่นเองนะคะสงขลาอยู่ไหน จังหวัดสงขลาอยู่ไหนก็อยู่ทางภาคใต้นะคะแล้วก็สถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียนะคะหรือตัวย่อที่ AIT นะคะ ไปยังกับมหาวิทยาลัยเมลเบิร์นนะคะของประเทศออสเตรเลียก็คือว่า เข้ามานะคะโดยมีมหาวิทยาลัยของสงขลานครินทร์นะคะแล้วก็สถาบัน เทคโนเอเชียเนี่ย เชื่อมกับมหาวิทยาลัยของเมลเบิร์นของออสเตรเลีย นะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยหรือครั้งนั้นนะคะการเชื่อมเนี่ยโดยเชื่อมโดยใช้สายโทรศัพท์นะคะซึ่งข้อมูลที่เวลาเราได้เนี่ยมันก็ช้านะคะข้อมูลเนี่ยมาแบบช้ามากนะคะถ้าเทียบในสมัยนู้นมันก็อาจจะเร็วแล้วแต่ถ้าเกิดเทียบในยุคปัจจุบันนี้นะคะถือว่าช้านะคะ จนกระทั่งพอมาถึงพุทธศักราชที่ 2535 เนี่ย ผ่านมา 5 ปีนะคะศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์นะคะและคอมพิวเตอร์แห่งประเทศไทยโทษนะคะแห่งชาติหรือรู้จักในนามว่า NECTEC นะคะ ก็ได้ทำการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์กับมหาลัย 6 แห่งนะคะเข้าด้วยกันโดยเรียกเป็นเครือข่ายของไทยสารนะคะคือพอผ่านมาแค่ 5 ปีเนี่ยเราก็มี NECTEC นะคะหรือว่าศูนย์เทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ของแห่งชาติเนี่ยนะคะได้ทำการเชื่อมต่อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือมีการพัฒนาขึ้น พอต่อมาอีก 2 ปี โตขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะพอปีพุทธศักราชที่ 2537 เนี่ย การใช้อินเทอร์เน็ตนะคะเริ่ม มีการใช้มากขึ้นหน่วยงานต่างๆเอกชนต่างๆนะคะวงการธุรกิจอะไรเนี่ยเริ่มมีการใช้อินเทอร์เน็ตมากขึ้นแล้วก็เห็นว่ามันเป็นประโยชน์นะคะ การสื่อสารแห่งประเทศไทยนะคะจึงได้ร่วมมือกับบริษัทเอกชนเปิดบริการอินเทอร์เน็ตให้แก่บุคคลทั่วไป ก็คือเมื่อก่อนก็คือจะมีแค่หน่วยงานใหญ่ๆเนี่ยที่จะได้ใช้ใช่ไหมคะทีนี้พอมาอีก2 ปีเท่านั้นค่ะการสื่อสารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็ร่วมมือกับเอกชนนะคะ เพื่อเปิดบริการให้กับอินเทอร์เน็ตกับบุคคลทั่วไปก็คือ ชาวบ้านหรือบ้านเราเนี่ย ใครก็ตามนะคะสามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตได้นะคะโดยจะต้องสมัครเป็นสมาชิก ตอนนั้นก็คือถึงว่าบ้านใครมีใช้เนี่ยถือว่าโอ้โหเท่มากเลยอะไออินเทอร์เน็ตคาเฟ่หรืออินเทอร์เน็ตตามร้านเนี่ย ก็ยังมีน้อยอยู่ราคาเนี่ยก็ค่อนข้างจะสูงนะคะแพงนะคะนั่นคือเองนะคะเราก็ยังไม่ค่อยนิยมมากสักเท่าไหร่เพราะว่าเนื่องจากราคาที่สูงนะคะจน นะคะคือติดตั้งเนี่ยก็ติดตั้งในเชิงพาณิชย์คือต้องเสียเงิน นะคะผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตนะคะหรือเรียกว่า ISP นะคะ Internet Service นะคะ Provider นะคะก็คือเป็นการให้บริการผู้ใช้อินเทอร์เน็ตนะคะทั่วไป พอคือว่าพอถึงในปีพศ พุทธศักราชโทษนะคะปีพุทธศักราชที่ 2537 เนี่ย บุคคลทั่วไปเนี่ยเริ่ม ได้ใช้อินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ เมื่อเรามีอินเทอร์เน็ตขึ้นมาเกิดขึ้น สิ่งที่เราได้ใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตนั่นก็คือว่าเราสามารถที่จะค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตได้นะคะ